لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ บทเรียนในค่ำคืนนี้ มีหัวข้อว่าบาบุลกิยามิลินญะนาซะห์นั่นก็คือ ศาสนามีบทบัญญัติให้เรานั้นยืนลุกขึ้นยืนเวลาที่มีญะนาซะห์ผ่านมาข้างหน้าของเรานะครับ มีหะดีษที่รายงานจากท่านอามิรอิบนุรอบีอะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อิซารออัยตุมุลญะนาซะตะฟะกูมูฮัตตาตุคัลลิฟะกุมนะครับท่านรอซูลบอกว่าเมื่อไรก็ตามที่พวกท่านเห็นมีญะนาซะห์นะครับมีคนตายเนี่ยเขาถูกแบกถูกหามมาผ่านมาข้างหน้าเราเนี่ยให้เราลุกขึ้นยืนนะครับจนกว่าว่ามัยยิตนั้นจะผ่านข้างหน้าเราไป นะครับในอีกรายงานหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้บอกว่าอิซารออัยตุมุลญะนาซะตะฟะกูมูฟะมันตะบิอะฮาฟะลายักอุดฮัตตาตูฎอะท่านรอซูลบอกว่าเมื่อพวกท่านเห็นญะนาซะห์ผ่านมาจงลุกขึ้นยืนนะครับและผู้ใดก็ตามที่เขาได้ติดตามญะนาซะห์นั้นไปแปลว่าติดตามไปยังกุโบรฟะลายักอุดเมื่อไปถึงกุโบรแล้วคนที่ตามญะนาซะห์ไปเนี่ยนะครับอย่าได้นั่งก่อนนะจนกว่าว่าญะนาซะห์จะถูกวางลงบนพื้นดินแล้วเขาค่อยนั่งลงที่กุโบรซึ่งในหะดีษทั้งสองบทนี้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนให้เรารู้ถึงซุนนะห์อย่างหนึ่งนะครับถึงการปฏิบัติซึ่งศาสนานั้นมี ฮุกกลมก็คือมุสตะฮับนะครับชอบให้ปฏิบัติทำอะไรพี่น้องเวลาที่มีญะนาซะห์ผ่านมาข้างหน้าเราเราจะนั่งอยู่เราจะทำอะไรก็ตามเวลาที่มีคนแบกญะนาซะห์แบกคนตายมานะครับเมื่อเราเห็นแล้วเนี่ยท่านรอซูลสอนให้เราเนี่ยลุกขึ้นยืนนะครับลุกขึ้นยืนขึ้นนี่เป็นซุนนะห์แต่ไม่ได้เป็นวาญิบนะครับไม่ได้เป็นวาญิบแปลว่าถ้าไม่ทำแล้วเป็นบาปไม่ใช่เป็นซุนนะห์เพราะอะไรพี่น้องเพราะมีบางรายงานหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นลุกขึ้นยืนแล้วก็นั่งลงนะครับซึ่งการกระทำของท่านรอซูลในลักษณะดังกล่าวนั้นเป็นการสอนให้ประชาชาติของท่านรู้ว่าการยืนให้แก่ญะนาซะห์นั้นไม่ได้เป็นวาญิบฉะนั้นหากว่าเรายืนก็เป็นสิ่งที่ดีและเป็นสิ่งที่ประเสริฐแต่ถ้าหากว่าเราไม่ลุกขึ้นยืนจะนั่งอยู่นั่นก็ไม่มีบาปนะครับและก็ไม่มีอะไรทั้งสิ้นไม่เป็นอันตรายทั้งสิ้นนะครับประการที่สองในหะดีษบทนี้ท่านรอซูลสอนให้รู้อีกว่าเมื่อเวลาที่เราตามญะนาซะห์ไปที่กุโบรเราจะเดินไปพร้อมกับญะนาซะห์ก็ดีหรือเราจะเดินข้างๆหรือเราจะเดินข้างหลังนะครับเมื่อไปถึงกุโบรแล้วเนี่ย อย่าได้นั่งก่อนนะ ให้รอจนกว่าคนที่เขาแบกญะนาซะห์ไปเนี่ยแบกไว้บนบ่าเนี่ยวางญะนาซะห์ลงบนพื้นดินซะก่อนเราค่อยนั่งหรือญะนาซะห์นั้นไปกับรถนะครับเราก็จะได้รีบนั่งจนกว่าว่าคนที่เขาแบกญะนาซะห์ไปกับรถเนี่ยจะเอาญะนาซะห์ลงจากรถแล้วก็ตั้งลงบนพื้นดินในโกโบสซะก่อนเราถึงค่อยนั่งลงได้ในพื้นที่ในโกโบสนั่นเองนะครับนี่เป็น2ประการประการที่3ในหะดีษนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกถึงสาเหตุหรือบอกถึงฮิกมะห์นะครับที่ท่านรอซูลสอนให้เรานั้นยืนให้แก่ญะนาซะห์มีอะไรบ้างพี่น้องประการแรกเป็นการให้เรานึกถึงความตาย ใช่ไหมครับให้เราเกรงกลัวความตายเพราะความตายนี่เป็นสิ่งที่เราทุกคนเจอไหมพี่น้องเจอ ใช่ไหมครับหลีกไม่พ้นเมื่อถึงเวลาจะถึงความตายใช่ไหมครับฉะนั้นท่านรอซูลสอนให้เรานึกถึงความตายและเมื่อเกิดญะนาซะห์เมื่อมีญะนาซะห์ผ่านมาก็ให้เราลุกขึ้นยืนนะครับนึกถึงความตายประการที่สองในบางรายงานหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับถามบอกว่าเพราะว่าอะไรพี่น้องเพราะว่าการที่เราจะลุกขึ้นยืนให้ญะนาซะห์เนี่ยไม่ได้เป็นการกำหนดเฉพาะญะนาซะห์ที่เป็นมุสลิมนะแต่ญะนาซะห์ทั้งหมดเลยคนตายทั้งหมดเลยจะเป็นกาเฟรหรือจะเป็นมุสลิมก็ตามเพราะอะไรพี่น้องเพราะในตามรายงานหะดีษนะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลุกขึ้นยืนนั้นนะครับพอท่านรอซูลลุกขึ้นยืนแล้วเนี่ยบรรดาซอฮาบะห์ก็ลุกยืนตามท่านรอซูลและมีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งบอกกับท่านรอซูลบอกว่าอินนะฮาญะนาซะตุยะฮูดียินท่านรอซูลนี่มันญะนาซะห์คนนี้มันเป็นคนยิวนะท่านนบีว่ายังไงพี่น้องท่านรอซูลก็พูดบอกว่าเมื่อพวกท่านเห็นญะนาซะห์ผ่านมาก็ให้ลุกขึ้นยืนให้และในอีกรายงานท่านรอซูลพูดว่าไงครับท่านรอซูลบอกอาลัสอะไลซัตนัฟซันแล้วเนี่ยเขาไม่ใช่ชีวิตหนึ่งหรือใช่ไหมครับนั่นก็แปลว่าอะไรนั่นก็แปลว่าซุนนะห์ให้เรายืนนั้นไม่ว่าญะนาซะห์นั้นจะเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่ก็ตามนะครับอีกสาเหตุหนึ่งพี่น้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้เรารู้ในบางรายงานหะดีษบอกว่านั่นเป็นการยืนให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ใครเป็นคนให้คนตายพี่น้อง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเป็นการให้ความยิ่งใหญ่ให้ความสำคัญต่อผู้ที่มีหน้าที่ในการงานนั้นใครพี่น้องบรรดามาลาอิกะฮ์ทำไมล่ะพี่น้องใครเป็นคนเก็บวิญญาณ มาลาอิกะฮ์ใช่ไหมครับมาลาอิกินมอตเป็นคนดึงวิญญาณแล้วมาลาอิกะฮ์อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นคนที่มาคอยรอรับวิญญาณเมื่อมาลาอิกินมอตดึงวิญญาณออกจากร่างแล้วฉะนั้นการที่ท่านรอซูลสอนให้เรายืนนั้นก็เป็นการยืนให้ความยิ่งใหญ่ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการงานนั้นๆและผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามบัญชาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือเหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์นั่นเองฉะนั้นและท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับนี่ก็เป็นอีกการงานหนึ่งนะครับที่พวกเราสามารถปฏิบัติและตักตวงคุณงามความดีเอาไว้นะครับเพราะนี่ก็เป็นซุนนะห์หนึ่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เมตตาพวกเราและก็ปกป้องพวกเราให้พวกเราได้เป็นหนึ่งในบรรดาคนที่ยึดมั่นและปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม